นี่แกฉันว่าจะซื้อเครื่องสำอางมาใช้เขาบอกใช้ดีมากเลยนะ
คุย จริงเหรออันนี้ฉันซื้อมาแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ลองใช้เลยแก
นี่คุณเป็นใครอ่ะ <gasps> เงิน
ในซองนี้มีเงินอยู่หนึ่งล้านบาท ถ้าคุณยอมแต่งงานกับผม เงินทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นของคุณ
คนนี้เป็นใครอ่ะแกรู้จักเหรอ
ฉันไม่รู้จักนะแก นี่คุณเป็นใครเนี่ย คุณเล่นตลกอะไรอ่ะ ทำไมอยู่ๆมาขอแต่งงานฉันแล้วก็เอาเงินมาวางให้แบบนี้อ่ะ
ผมไม่ได้ล้อเล่นนะครับ ผมเนี่ยอยากแต่งงานคุณจริงๆ แต่คุณจะรังเกียจคนพิการอย่างผมหรือเปล่า หากคุณรับข้อเสนอของผมได้ ผมจะมอบเงินนี้เป็นการชดเชยที่คุณยอมมาแต่งงานคนพิการอย่างผม
นี่จะบ้าเหรอแบบนี้ก็มีด้วยเหรอนุชแกอย่าไปหลงเชื่อนะแบบนี้น่าจะเป็นพวกโรคจิตแน่เลยอ่ะ
ผู้ชายคนนี้สงสัยจะแกล้งพิการเพื่อมาลองใจเราแน่ๆ แล้วมีเงินล้านมาให้เราแบบนี้ แสดงว่าต้องเป็นเศรษฐีแน่ๆเลยอ่ะ <laughs> ฉันจะปล่อยให้โอกาสดีๆแบบนี้หลุดไปได้ยังไง
ตกลงคุณว่ายังไงครับ
ฉันตกลงค่ะ
นุชแกจะบ้าเหรอนี่แกต้องดูแลคนพิการแบบเนี้ยล้านหนึ่งมันไม่คุ้มเลยนะเว้ย
ฉันคิดดีแล้วอัน เอ่อ ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรคะ ฉันชื่อนุช
เอ่อ ผมชื่อการครับ
อ่ะนี่รีบๆกินเข้าไป โอ๊ย ฉันจะบ้าตายรายวัน นี่ถ้าฉันรู้ว่าพี่พิการจริงๆแล้วไม่ได้เป็นเศรษฐีอะนะ ฉันไม่ยอมแต่งงานกับพี่หรอก ซวยซ้ำซวยซ้อนจริงไอ้นุชเนี่ย
เป็นไงบ้างแก
ใครมันจะไปรู้ล่ะแก ฉันก็คิดว่าเขามาลองใจ แกล้งพิการ คิดว่าจะเป็นเศรษฐีเหมือนในละครน่ะ แล้วแกรู้ปะว่าไอ้เงินหนึ่งล้านที่เขาให้อ่ะ มันคือเงินเก็บมาทั้งชีวิตของพี่การอ่ะ แล้วตอนเนี้ยฉันเอาเงินพวกนั้นอ่ะมาใช้จ่ายในบ้าน <sighs> คิดแล้วเครียดอ่ะจะบ้าตายอยู่แล้วเนี่ย แล้วแกคิดดูนะว่าฉันต้องทนอยู่กับคนพิการทั้งชีวิตอ่ะ
นี่โน้ต แล้วแกจะทนอยู่ทำไมล่ะ ทะเบียนสมรสแกก็ไม่ได้จดนี่
ก็ ฉันก็แค่รอเวลาที่เหมาะสมอะ
ไปนุช
นุช นี่นุชจะไปไหนอะนุช
ก็หนีไปจากนรกขุมนี้ไง พี่รู้ไหมพี่เป็นตัวถ่วงความสุขของนุชอะ นุชมันต้องทนทรมานอยู่กับพี่มันหนึ่งปีเนี่ย สะใจแล้วใช่ไหมหนึ่งล้านกับความสุขทางชีวิตของนุชมันอะ พอกันทีฉันจะพานุชออกไปจากที่นี่ ไปนุช
พี่การ หนูขอโทษ
ไม่เป็นไรนุช พี่เข้าใจ
ทรมานเหมือนตกนรกเพราะว่าต้องอยู่กับคนพิการหนึ่งปีเหรอ เธอรู้ไหมแล้วการน่ะเขาต้องพิการไปตลอดชีวิตอ่ะยิ่งกว่าตกนรกอีก เธอสงสารเขาบ้างไหม
นี่คุณเป็นใครคะ
นั่นสิแล้วมาว่าหนูทำไมอ่ะ
ฉันเนี่ยเป็นยายของการ ฉันมาทวงความยุติธรรมให้หลานชายฉันเธอรู้ไหมที่การน่ะ ต้องมา พิการตลอดชีวิตเนี่ยเป็นเพราะเธอ
เออ ทำไมถึงเป็นเพราะฉันล่ะคะ
เธอจำไม่ได้แล้วเหรอ เมื่อสามปีที่แล้วอ่ะ
แกนี่แกขับรถเป็นแน่นะ
เออแกเชื่อใจฉัน
แก โอ้ แกระวังเลยดิเฮ้ยแกระวัง อ๋อ แก ทำไงดีอะ
ตายหาแล้ว ทำไงดีอะ เราลงไปดูเขาก่อนไหมแก
ไปแก
เขาจะตายหรือเปล่าวะแก
คุณแก ทำไงดีอะ
หนีแล้ว
ไปแก
นี่ คุณเป็นคนที่ ฉันขับรถชนมาสามปีที่แล้วเหรอ
ใช่ครับ
เธอเร็วมากชนคนแล้วหนีไม่คิดจะรับผิดชอบเลยถ้าเธอ มีความเป็นคนสักนิดหนึ่ง เธอควรที่จะมีความรับผิดชอบพาเขาส่งโรงพยาบาล ยังโชคดีนะ ที่มีคนน่ะเขาเห็นเหตุการณ์แล้วก็พาตะการน่ะไปส่งโรงพยาบาลแล้วก็ยังโชคดีที่มีคนเขาเห็นทะเบียนรถเธอฉันเลยสืบหาตัวเธอเจอไง
นี่พวกคุณวางแผนแก้แค้นนุชกันเหรอ ตอนนั้นนุชมันยังเด็กอ่ะ มันยังไม่มีความยั้งคิด มันทำพลาดไปมันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ไม่เห็นต้องจองเวรกันขนาดนี้เลย
เนี่ยนะมันยังน้อยไป ที่พวกเธอทำกับหลานฉัน
พอแล้วครับคุณยาย ตอนนี้เนี่ย เธอเป็นอิสระนะนุช ขอบคุณมากนะที่ดูแลพี่มาตลอดระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ย ตอนนี้เธอเองก็ได้ ชดใช้หนี้ที่ก่อไว้หมดแล้ว พี่ก็ไม่อยากจะทรมานเธออีกต่อไปแล้ว ขอบใจจริงๆนะ
พี่การหนูขอโทษ หนูเป็นคนทำให้พี่พิการน่ะ หนูเสียใจจริงๆอ่ะ พี่รู้ไหม หลังจากเหตุการณ์วันนั้นน่ะ หนูรู้สึกผิดมากๆแล้วก็ไม่กล้าขับรถอีกเลยอ่ะ มันเป็นปมที่ค้างคาใจหนูมาตลอดสามปี ในที่สุดหนูก็รู้ ว่าผู้ชายคนนั้น ที่หนูขับรถชน ก็คือพี่
ในเมื่อเธอสำนึกผิดแล้วฉันน่ะโอโหสิกรรมให้ แล้วเธอออกไปจากชีวิตการแล้วอย่ากลับมาให้เห็นหน้าอีก
ไม่ค่ะยาย
ฮะ ว่าอะไรนะ
ฮะ ทำไมล่ะนุช นี่ เธอทรมานกับพี่มาตั้งหนึ่งปีแล้วเนี่ย แต่พอตอนนี้พี่ปล่อยให้เธอเป็นอิสระแล้วทำไมเธอถึงยอม
พี่การ ยายพูดถูก นุชขับรถชนพี่ทำให้พี่พิการตลอดชีวิต แต่นุชอยู่ดูแลพี่แค่หนึ่งปี มันยังไม่สะสมกับที่นุชทำกับพี่ไว้เลยอะ
นุช แกจะบ้าเหรอ แล้วแกจะอยู่แบบนี้ไปอีกกี่ปี สองปี สามปี หรือห้าปี
ฉันจะอยู่แบบนี้ตลอดไป
ฮะ นุช
พี่การ หนูไม่ได้อยู่ เพราะจะชดเชยความผิดอย่างเดียวนะ แต่นุชอยู่ เพราะนุชรักพี่การ
นุช พี่ก็รักนุชนะ ขอบคุณมากนะ